วันนี้เราจะเป็นชาว Lambrettista 1วัน พาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถสุดคลาสสิก Lambretta G350 เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง บอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้น
Lambretta G350 หนึ่งในสกูตเตอร์แบรนด์อิตาลีที่มีประวัติมายาวนานร่วม 76 ปี ก่อตั้งขึ้นในปี 1947 ด้วยผู้ก่อตั้งอย่างเฟอร์ดินานโด อินโนเซนติ เจ้าของธุรกิจโรงงานชิ้นส่วนเครื่องบินรายใหญ่ ซึ่งในขณะนั้นโรงงานได้รับความเสียหายจากระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงทำให้เกิดไอเดียอยากสร้างยานพาหนะจากชิ้นส่วนเครื่องบินที่คงเหลืออยู่ จนเกิดเป็นรถสกูตเตอร์สุดคลาสสิกของยุคในปี 1947 นั่นเอง
La Lambretta vuol dire fiducia, fiducia nella qualità, fiducia nella resistenza. È per questa fiducia che la Lambretta è venduta in tutto il mondo.
Lambretta G350 เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในโอกาสฉลองครบรอบ 75 ปี เมื่อปีที่ผ่านมาในงาน Milan Design Week 2022 ด้วยการดีไซน์ที่คงเอกลักษณ์ความคลาสสิก ถ่ายทอด DNA ของ Lambretta ไว้อย่างเต็มเปี่ยม ภายใต้คอนเซปต์ The Masterpiece of Italy Design และการผลิตนั้นยังเป็นแบบ Craftsmanship หรือการประกอบมือนั่นเอง เพื่อความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนของการผลิต เพื่อให้ได้ความสวยงามตามแบบฉบับ Lambretta อย่างลงตัว โครงสร้างตัวรถแบบ monocoque เป็นโครงเหล็กชิ้นเดียวทั้งคัน เพิ่มความพิเศษดีไซน์ฝาข้างด้านท้ายแบบโลหะทั้งสองฝั่ง ที่สามารถถอดออกได้เพื่อให้ง่ายต่อการ service รวมไปถึงการตกแต่งเพิ่มเติมตามสไตล์ของตนเอง อีกส่วนที่ขาดไม่ได้เลย คือจมูกหมูด้านหน้ากับบังโคลนหน้าแบบ fixed fender สองจุดนี้คือ DNA ของ Lambretta ที่ถูกถ่ายทอดมาจากอดีต ได้อารมณ์คลาสสิกสุดๆ ไฟหน้าทรงหกเหลี่ยมอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นฮิตของทางค่าย ออกแบบฝังโลโก้ไว้ที่ด้านในโคม พร้อมปรับให้เข้ากับยุคด้วยชุดไฟแบบ Full LED รอบคัน ตัวรถออกแบบในสไตล์ Low and Long ตามแบบฉบับของ Lambretta ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปได้ง่ายดาย การออกแบบท่านั่งการขับขี่ให้ผู้ขับขี่นั่งตัวตั้งหลังตรง ตำแหน่งการวางเท้ากว้าง สามารถขยับการวางเท้าให้เหมาะสมกับตัวเองได้ เบาะถูกปรับให้มีความเรียวที่ด้านหน้าเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยปรับท่านั่งของตัวเองให้เข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัว มันช่วยให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น แถมยังมีช่องชาร์จ USB Type A อยู่ใต้เบาะอีกด้วย ด้านระบบรองรับน้ำหนักด้านหน้าแบบ DoubleArmLink เรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมเอกลักษณ์เฉพาะ Lambretta ที่สามารถปรับค่า preload ได้ถึง 5 ระดับ ถือเป็นจุดเด่นใหม่ประจำตัวของ G350 คันนี้เลย การเลี้ยวเข้าโค้งมีความเสถียรไม่ส่าย ดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบเบรก Dual Channel ABS ร่วมกับดิสเบรกหน้าหลังขนาด 240 มิล มั่นใจปลอดภัยทุกเส้นทาง ช่องเก็บของด้านหน้ามีช่องชาร์จ USB Type A ติดตั้งมาให้พร้อมเครื่องมือ service รถเบื้องต้น อยู่ในช่องเก็บของเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่คลาสสิกอย่างเดียว บอกแล้วว่ารถคันนี้มันถูกผสมผสานกันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เลือกใช้เรือนไมล์จอสี TFT แสดงข้อมูลแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมปรับแสงอัตโนมัติ เพิ่มฟังก์ชันการเชื่อมต่อบลูทูธมาให้ เพื่อสามารถโชว์สายเรียกเข้าบนหน้าจอ และกดรับสายได้ผ่านสวิตช์ควบคุมตรงแฮนด์หรือจะกดตัดสายก็ทำได้ด้วยเช่นกัน เสริมความสะดวกโดยที่แขวนของแบบ built-in ด้านหน้าเบาะเพียงกดเข้าตัวแขวนก็จะเด้งออกมา พักเท้าคนซ้อนแบบพับเก็บได้สไตล์อิตาเลียน ด้านเครื่องยนต์เป็นแบบ Lambretta Super Performance ขนาด 330.1 ซีซี สูบเดียว 4 วาล์ว ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด สร้างแรงม้าได้ 25.5 HP ที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 24.5 นิวตันเมตร ที่ 6,250 รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมพัดลมระบายความร้อนถึง 2 ตัว ซึ่งเป็นการออกแบบพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น ในส่วนของการใช้งานมันคือรถที่ขี่แล้วเท่สุดๆ ไปไหนก็เป็นเป้าสายตา เป็นจุดเด่นทุกแยก อันนี้การันตีให้เลยว่ามันคือเรื่องจริง ด้านการขับขี่ในเมืองเนี่ยที่มีการจราจรที่หนาแน่น ตัวรถมีความคล่องตัวสูง ไปได้ไวกว่าที่คิด มุดซอกแซกได้อย่างง่ายดายบวกกับอัตราเร่งที่ smooth ตรงตามแบบฉบับ character ที่ชัดเจนของรถตระกูลคลาสสิก เมื่ออยากจะเร่งแซงหรือต้องการทำความเร็ว จะสามารถทำได้ไม่น้อยหน้ารถในคลาสเดียวกัน อารมณ์แบบขึ้นเรื่อยๆ ไม่รอรอบ การดีไซน์เครื่องยนต์ตัวนี้จะเน้นไปที่การขับขี่เนียนๆ ชิลๆ โดยส่วนตัวมองแล้วว่าเจ้ารถคันนี้มันมีดีมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลย มิติตัวรถคันจริงตัวจริงเนี่ย การออกแบบสวยงาม ลงตัวมีเสน่ห์ที่น่าหลงใหล เห็นแบบนี้น่าซื้อเก็บไว้สักคันจริงๆ เป็นอีกหนึ่งของ rare item ที่น่าสะสมในราคา 215,000 บาท เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อกับงานศิลปะในรูปแบบ2ล้อจากอิตาลี ที่มีเส้นสายของตำนานความคลาสสิกให้เราได้ครอบครอง Lambretta G350 มีให้เลือก 3 สีได้แก่ Fresco Red สีแดงเบาะแดง Lusso White สีขาวเบาะส้ม Scuro Black สีดำเบาะส้ม ใครที่สนใจก็ลองไปดูตัวจริงได้ที่โชว์รูม Lambretta ใกล้บ้าน หรือดูข้อมูลเพิ่มเติม ผ่านเว็บไซต์ Lambretta ได้เลยครับ